อยากจะมาทำ challenge ให้กับตัวเองด้วยกินน้ำวันละ 2 ลิตร หรือ 2,000 ml นั่นเองนะคะ เป็นเวลา 7 วันค่ะทุกคน ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน พบกับ Kanok is Happy นะคะ คลิปนี้นะคะบอกเลยว่าพลีชีพตัวเองมากทุกคน ก็คือตอนนี้เนี่ยหน้าสดใช่ไหม แล้วก็จะเห็นได้เลยว่ารอยดำรอยแดงจากสิวบนหน้าบีเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆทุกคน คือดูดิ เนี่ยรอยดำเอยรอยแดงจากสิวอักเสบเอยคือเยอะมากนะคะ แล้วตัวเองเนี่ยเป็นคนที่นิสัยไม่ดีอย่างหนึ่งก็คือเวลามีสิวอักเสบเนี่ยจะชอบไปกดมันไปแกะมันจนแบบเนี่ยทิ้งรอยดำรอยแดงไว้นะคะ อย่าทำตามนะคะ ทุกคนมันไม่ดีนะคะ และทีนี้เนี่ยเราก็เลยจะต้องมานั่งหาวิธีการดูแลตัวเองนะคะ โดยการที่เราเนี่ยไปเจอวิธีหนึ่งมานะ โดยการกินน้ำทุกคน คือโดยปกติแล้วเนี่ยเราก็จะต้องกินน้ำวันละ 2,000 หรือ 3,000 ml นะคะ ต่อวันใช่ไหม ทีนี้เนี่ยเราก็เลยอยากจะมาทำ challenge ให้กับตัวเองด้วยนะคะ ว่าจะเห็นผลไหมนะคะ โดยการที่จะกินน้ำวันละ 2 ลิตร หรือ 2,000 ml นั่นเองนะคะ เป็นเวลา 7 วันค่ะทุกคน และเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาดูผลกันนะว่า รอยดำรอยแดงบนใบหน้าเอยเนี่ยจะลดลงไหม แล้วก็ผิวเราเนี่ยจะดีขึ้นไหมนะคะ ก็เดี๋ยวเรานะคะไปทดลองพร้อมๆกันเลยจ้า เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะบีก็เตรียมน้ำใส่กระบอกน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งกระบอกน้ำอันนี้เนี่ยก็มีความจุอยู่ที่ 1,800 ml เนาะแต่ว่าขีดแรกของเขาที่เขาเริ่มเนี่ยจะอยู่ที่ตรงนี้นะคะ ทุกคนจะไม่ได้เต็มขวดเนาะบีก็เลยใส่น้ำไปเพิ่มนะคะ จนถึงขอบฝาตรงนี้นะ เพื่อที่จะให้ได้ประมาณ 2,000 ml พอดีนะคะ นี่เลยค่ะเต็มขวดเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรานะคะไปเริ่มภารกิจวันแรกกันเลยจ้า และตอนนี้นะคะบีก็อยู่ที่ออฟฟิศแล้วนะคะ จะสังเกตได้ว่าน้ำเนี่ยยังไม่ได้ลดลงไปเยอะมากนะคะ ทุกคนเนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยบีนะคะมีไปธุระข้างนอกค่อนข้างที่จะหลายที่เนาะเลยทำให้เข้ามาในออฟฟิศเนี่ยก็ประมาณช่วงบ่าย 3แล้วนะคะ ก็มีการจิบน้ำไปนิดนึงนะคะ แล้วก็จิบไปเรื่อยๆนะคะ ในระหว่างที่ทำงานเนาะ กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็มีความรู้สึกหิวนะคะ ทุกคนเราก็เลยสั่งข้าวมากินนะคะ แล้วก็ดูหนังไปด้วยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จิบน้ำเพลินๆนะคะ จนหมดเลยจ้า ฮัลโหลทุกคนตอนนี้นะคะ ก็เป็นเวลา 3 ทุ่มแล้วนะคะ แล้วเราเนี่ยก็กินน้ำหมดแล้วจ้านี่นะคะ วันนี้เนี่ยบอกเลยว่าฉี่ไปเยอะมากทุกคนคือเกิน 10 รอบได้อะคือแบบ คือมันเยอะมากจริงๆนะคือเข้าใจว่าวันแรกๆเนี่ยมันอาจจะยังแบบอยู่ในช่วงปรับตัวเนาะก็เลยอาจจะแบบฉี่บ่อยหน่อยนะคะทุกคนก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราก็กินหมดไปเมื่อตอนประมาณ2 ทุ่มนะคะเมื่อกี้ที่บีให้ดูเนี่ยบีก็นั่งกินข้าวไปด้วยแล้วก็ดูหนังไปด้วยนะคะกินหมดแล้วก็จิบน้ำเล่นเพลินๆจนหมดเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยหลังจากที่เราเนี่ยกินน้ำดูแลตัวเองแล้วเนี่ย บีจะมาให้ดูด้วยว่าก่อนที่บีจะนอนเนี่ยบีบำรุงหน้ายังไงนะคะทาครีมอะไรบ้างแล้วก็ใช้อะไรบ้างนะคะ ซึ่งอย่างแรกเลยเนี่ยโฟมล้างหน้าของบีนะคะบีจะใช้เป็นตัว Acne Aid ตัวนี้เลยค่ะ เป็นตัวสีแดงนะทุกคนเพราะว่าตัวสีแดงเนี่ยเป็นสูตรของคนหน้ามันนะซึ่งบีเนี่ยหน้ามันนะคะทุกคนก็ใช้ตัวนี้นะคะทุกครั้งเวลาอาบน้ำเนาะ ส่วน ขั้นตอนต่อไปเนี่ยบีก็จะใช้ตัวนี้เลยค่ะ น้ำเกลือนั่นเองนะคะนี่นะคะเป็นน้ำเกลืออันนี้นะโดยการที่บีอ่ะ จะแบบ ฉีดลงไปในสำลีแบบนี้นะทุกคนแล้วก็ แปะไว้แบบนี้นะคะคือโบกไว้เลยอ่ะทุกคนคืออยากให้หน้ามันแบบ ชุ่มชื่นอ่ะทุกคนคือ เราอาบน้ำเสร็จใช่ไหมมันก็จะมีความหน้าแห้งของผิวอะไรอย่างเงี้ยรอยดำรอยแดงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความแบบ แห้งกร้านอ่ะทุกคนถ้าเราแบบ โปะตัวน้ำเกลือไปเนี่ยมันก็จะช่วยให้ผิวแบบรอยดำรอยแดงจากสิวเนี่ยแบบมันนุ่มขึ้นนะคะในความรู้สึกบีนะเป็นแบบนั้นนะคะ เนี่ยบีก็จะถูหน้าเช็ดหน้าไปแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งบอกก่อนเลยว่าครีมบำรุงของบีเนี่ย แทบจะ ไม่เยอะเลยทุกคนคือ 1-2 อย่างเท่านั้นนะคือบีไม่อยากใช้ครีมอะไรที่มันเยอะมากเพราะว่าเราเนี่ยไม่รู้ว่าเราจะแพ้สารตัวไหนบ้างนะทุกคนซึ่งเราก็เลยเลือกใช้แบบ เอาที่มันแบบจำเป็นสำหรับผิวหน้าเราก่อนเหมือนเราแบบเป็นรอยดำรอยแดงจากสิวแบบนี้ใช่ไหมเราก็จะใช้แค่ตัวที่รักษารอยดำรอยแดงเท่านั้นนะคะคือครีมบำรุงตัวอื่นเนี่ยบีก็จะไม่ใช้เลยทุกคนบีกลัวว่ามันจะเป็นแบบเอฟเฟกต์กันแล้วก็จะทำให้แบบ อะไรอะรูขุมขนมันอุดตันอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วตัวที่บีจะใช้ทา บำรุงสิวนะคะรอยสิวรอยดำเนี่ยบีจะใช้เป็นตัวนี้เลยค่ะนี่เลยค่ะจะเป็นตัวเมเดอร์มานะคะทุกคนซึ่งบอกเลยว่าราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงมากนะคะทุกคนราคาจะอยู่ที่890 บาทที่บีซื้อนะบีจะซื้อจากบูธนะคะตัวนี้เนี่ยบีจะทาแบบโบกไปเลยทุกคนเดี๋ยวนะรอให้มันแบบหน้าแห้งจากน้ำเกลือก่อนนะคะ เนี่ย เราก็จะแบบพอเราลูบๆไปเราก็จะรู้สึกว่าแบบผิวมันแบบนิ่มขึ้นนะคะแล้วก็รอยช้ำอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะคะ และนี่เลยค่ะเดี๋ยวบีจะทาลงไปเลยนะคะ คือบีจะทาไปแบบค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะทุกคนคือเหมือนพอเราได้นอนเรานอนอะไรอย่างเงี้ย ผิวมันจะได้แบบฟื้นฟูนะคะ แล้วก็มันก็จะช่วยแบบบำรุงไปด้วยนะคะ นี่เลยบีจะโบกไปแบบนี้เลยทุกคน คือตัวนี้เนี่ยพอทาไปสักพักเนี่ยพอมันเริ่มซึมใช่ไหมมันก็จะเป็นแบบเหมือนลอกๆนิดนึงอะทุกคนแต่ว่าเราอย่าไปแกะไปดึงมันนะ ก็ให้มันแบบลอกไปแบบนั้นแหละแล้วเดี๋ยวตอนเช้าเราตื่นมาเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกว่าแบบ หน้ามันแบบ ฉ่ำอะหน้ามันแบบรู้สึกดีอะทุกคนเหมือนผิวมันอิ่มอะ นะคะ นี่บีก็จะทาไปแบบนี้เลยค่ะทุกคน นะจ๊ะ นั่นแหละก็ประมาณนี้นะที่บีใช้อ่ะมีแค่นี้เลยส่วนตอนเช้าจะใช้เป็นตัวไหนเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะคะ ฮัลโหล morning ค่ะทุกคนเช้าวันที่2แล้วนะคะก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาทำภารกิจกันเหมือนเดิมเนาะโดยการกินน้ำนะคะแต่ทีนี้เนี่ยก่อนที่จะ ไปทำภารกิจวันนี้เนี่ยอย่างที่บอกไว้เมื่อคืนใช่ไหมว่าจะมาให้ดูตัวครีมบำรุงตอนเช้าของบีนะคะว่าบีใช้อะไรไปบ้างเนาะขั้นตอนแรกของบีเนี่ยโดยการที่หลังจากอาบน้ำเสร็จแล้วนู่นนี่นั่นนะคะบีก็จะใช้ตัวเดิมเลยก็คือตัวน้ำเกลือนั่นเองนะคะซึ่งบีก็จะ เทไปในสำลีนะแล้วก็ไว้เช็ดหน้านะคะทุกคน แบบทำเป็นกิจวัตรไปเลยอะทุกคนเพราะว่า ตัวน้ำเกลือเนี่ยมันก็ช่วยให้ผิวเราโอเคขึ้นนะในความรู้สึกของบีนะ มันทำให้ผิวชุ่มชื่นก่อนลงแบบลงครีมต่างๆนะคะ บีก็จะเช็ดไปแบบนี้เลยนะจ๊ะ สำหรับคืนแรกนะทุกคนมีความรู้สึกว่าผิวหน้ามันโอเคขึ้นนะพวกรอยดำรอยแดงจากสิวอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้มีผุดขึ้นมาใหม่นะคะก็จะทิ้งรอยเดิมไว้นะแต่ว่าไอ้รอยเดิมเนี่ยมันไม่ได้มีความรู้สึก อักเสบแล้วก็ไม่ได้มีความแบบว่าแห้งแล้วก็ต้องไปแกะไปอะไรมันอะไรอย่างเงี้ยคือมันเหมือนกับว่าแค่รอให้มันจางลงแล้วนะคะแค่นั้นคือสำหรับคืนแรกเนี่ยรู้สึกว่า โอเคมากเลยนะทุกคนคือผิวหน้ารู้สึกแบบดีขึ้นเยอะมากๆเลยนั้นโอเค เดี๋ยวเรารอให้ ผิวแห้งนิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวบีจะมาลง ครีมให้เพื่อนๆได้ดูกันนะว่าบีใช้ครีมอะไรเนาะ นี่เลยจ้ะ บีใช้เป็นตัวของ L'Oreal นะคะทุกคนเป็นตัว White Perfect Clinical นะคะ Day Cream เนาะเป็นตัวกระปุกสีเงินแบบนี้นะบีจะใช้ตัวนี้มาหลายปีแล้วทุกคนเพราะว่ามันไม่ได้ทำให้เราแบบหน้าพังอะ่ะคือพอใช้ไปมันมีความรู้สึกว่า หน้ามันขาวขึ้นนะคะแล้วก็ แบบผิวมันก็ดีขึ้นอะ่ะไม่ได้ทำให้ผิวมันอุดตันอะไรมากมายนะ แต่ที่มันมีสิวมีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าด้วยฮอร์โมนที่เราแบบ เปลี่ยนด้วยแล้วก็ ใส่แมสด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยมันก็เลยมีความอุดตันนะคะ เวลาบีแบบทาครีมอะทุกคนบีก็จะแบบลูบหน้าไปแบบเนี้ย ให้มันแบบเหมือนยกกระชับอะเนาะ ให้มันซึมเข้าไปในผิวแบบ เยอะๆเลยอะไรอย่างงี้นะคะ แค่นี้เองนะคะส่วนอย่างที่สองนะคะก็จะเป็นตัว ครีมกันแดดนะคะคือบีใช้แค่ครีมตัวบำรุงเนี่ยตัวนี้ตัวเดียวเลยนะคะ บีก็จะบีบไปแบบบนหน้าแบบนี้นะ คือใช้ครีมบำรุงแค่ตัวเดียวพอเพราะว่า เราไม่อยากใช้ อะไรให้มันเยอะอย่างที่บีบอกไปนะคะ คือใช้เยอะแล้วเราก็ยิ่งหน้าเราแบบมีรอยดำรอยแดงจากสิวแบบสิวอักเสบง่ายอย่างเนี้ยเราก็เลยไม่อยากจะใช้แบบครีมอะไรที่มันเยอะแยะมากมายนะคะเพราะว่า เราไม่รู้ว่าเราจะแพ้สารตัวไหนเนาะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ แค่นี้นะคะ1วันในการ บำรุงก็คือมีแค่นี้โอเคค่ะก็ประมาณนี้นะบีแบบ ใช้ครีมแค่นี้เองนะทุกคนในการบำรุงผิวหน้าของตัวเองนะคะและเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะไปทำภารกิจกันเหมือนเดิมนะจ๊ะเดี๋ยวไปทดลองกันเลยจ้า เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา4 ทุ่มแล้วเนาะสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็กินน้ำหมดไปตอน2 ทุ่มเหมือนเดิมนะคะทุกคนวันนี้เนี่ยที่สังเกตได้นะคะก็คือเข้าห้องน้ำบ่อยเหมือนเดิมนะคะร่างกายก็ยังคงแบบปรับตัวอยู่นะทุกคนเพราะมันยังแบบแค่2 วันเองนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันอีกทีหนึ่งนะว่าจะเห็นผลมากน้อยแค่ไหนนะคะก็ยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันอีกทีนึงในวันที่7ของการรีวิวกินน้ำกันนะคะ ฮัลโหลทุกคนก็ผ่านกันไปแล้วนะคะสำหรับการทำ challenge รีวิวกินน้ำ 2,000 ml ต่อวันของบีนะคะ ซึ่งอยากจะบอกว่าผลลัพธ์เนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลยนะทุกคน แต่ก่อนที่จะไปบอกผลลัพธ์เนี่ยบีมีสูตรให้เพื่อนๆได้คำนวณกันด้วยนะ เพราะว่าร่างกายของเราแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคนบางคนเนี่ยอาจจะแบบจะต้องกินน้อยกว่า 2,000 ml ก็ได้ หรือบางคนอาจจะกินมากกว่า 2,000 ml ก็ได้นะคะ ซึ่งบีเนี่ยก็เพิ่งไปเจอในอินเทอร์เน็ตมาเหมือนกันนะคะ ทุกคนว่าการคำนวณสูตร การกินน้ำเนี่ยจะต้องมีดังนี้นะคะ คือเพื่อนๆเนี่ยจะต้องเอาน้ำหนักของตัวเองนะคะ คูณกับ 2.2 นะคะ แล้วก็คูณกับ 30 หารด้วย 2 นะคะ ทุกคนก็จะได้ผลลัพธ์ที่เราจะต้องกินน้ำให้มันได้ปริมาณสมส่วนกับร่างกายนะคะ ซึ่งบีเนี่ยก็คำนวณมาเรียบร้อยแล้วนะของบีนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็คือ 2,500 ml นะคะ ทุกคน มันก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าน้ำหนักเราก็เยอะเนาะทีนี้เนี่ยเราก็ทำ challenge แค่ 2,000 ml ก็ถือว่าดีมากๆแล้วนะทุกคน ก็ถ้าใครนะคะอยากจะมาทดลองเหมือนบีนะ ก็สามารถนำสูตรนี้นะคะ ไปทดลองกับตัวเองได้เนาะ จะได้รู้ว่า1วันของเราเนี่ยควรกินน้ำให้ได้เท่าไหร่ต่อวันนะคะ อ่ะแล้วก็ผลลัพธ์ที่เราได้นะคะ นั่นก็คือ 3 อย่างที่เห็นชัดเจนเลยนะคะทุกคน นั่นก็คือ 1 นะคะ การขับถ่ายของบีนะคะ ดีมากทุกคน คือก่อนหน้านี้บีไม่เคยขับถ่ายดีขนาดนี้นะคะ คือ การขับถ่ายของบีเนี่ยจะเป็นแบบ 3 วันครั้งหนึ่ง 4 วันหรือเผลอๆแบบบางทีกินเยอะๆแล้วแบบมันอืดมันอะไรอย่างเงี้ย เผลอๆแบบ 7 วันก็มีนะที่ไม่ได้ขับถ่ายนะคะทุกคน แต่พอเรามาทำ challenge อันเนี้ยจะบอกว่าขับถ่ายทุกวันทุกคนคือมันดีมาก คือขับถ่ายแบบ ไม่เท่าแต่ทุกวันอย่างเดียวนะทุกคน คือเช้าเย็นด้วยทุกคน คือมันดีมาก คือแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงอะคือมันดีจริงๆอะทุกคน คือมันเห็นผลได้ชัดเลยนะ อะอย่างที่สองก็คือเรื่องผิวทุกคน ผิวของบีเนี่ยคือเดิมทีอ่ะมันก็โอเคอยู่แล้วนะ แต่พอเรามากินน้ำ7 วันอย่างเงี้ยทุกคน แล้วในปริมาณ 2,000 อ่ะ คือผิวของเราอ่ะมันมีความนิ่ม มีความนุ่ม มีความแบบ น่าสัมผัสอะทุกคน คืออันนี้ไม่ได้อวยตัวเองนะ แต่มันเห็นผลจริงๆ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผิวบีอ่ะค่อนข้างที่จะแห้งทุกคน แล้วมันมีความแบบ ไม่ smooth อ่ะมันแบบเนี่ยพอเหมือนกับว่าพอเราทาครีมแล้วเราข่วนไปอย่างเนี้ย มันก็ยังมีรอยใช่ไหม แต่เนี่ยพอเรา กินน้ำเข้าไปในปริมาณที่โอเคอ่ะทุกคนเนี่ย พอเราข่วนไปอย่างเงี้ย มันไม่มีรอยขาวอ่ะ มันไม่มีรอยข่วนขาวๆอ่ะทุกคน คือมันดีมาก แล้วแบบผิวก็นิ่มมากๆเลยนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เห็นได้ชัดเลยนะทุกคน อย่างที่3ผิวหน้าของบีทุกคนคือมันแบบ นิ่มขึ้นนะคะเนี่ย มันนิ่มมันแบบมันดูอิ่มน้ำอ่ะ แล้วก็รอยดำรอยแดงจากวันแรกที่เราให้ดูกันใช่ไหมทุกคนคือมันแดงมากๆแล้วก็ดำมากๆนะคะจากรอยดำรอยแดงเนาะเพราะว่าบีไปกดมันใช่ไหมทุกคนแต่ทีนี้เนี่ยเรามีตัวช่วยก็คือตัวเมเดอร์มาตัวนี้นะคะที่ ทาทุกคืนก่อนนอนนะคะทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยผลที่ได้ก็คือเนี่ยบีมีความรู้สึกว่ามันจางลงนะทุกคนเนี่ย จากตรงเนี้ยที่มันแบบดำมากๆแล้วก็สีเข้มมากๆนะคะจนตอนนี้บีมีความรู้สึกว่ามันแบบ จางลงค่อนข้างเยอะอะดูดิคางอะไรก็แบบรอยแดงอะไรก็ไม่ค่อยมีแล้วนะคะ คือรู้สึกดีอะทุกคนคือบีอะมีรูปด้วยนะก่อนกินน้ำแล้วก็ช่วงกินน้ำแล้วก็หลังจากกินน้ำก็คือตอนนี้นะคะ คือผลลัพธ์ที่เห็นจากรูปเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเลยนะ ช่วง 2-3 วันแรกเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเห็นผลชัดเจนเท่าไหร่แต่ผิวเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนกว่านะทุกคน อยากจะบอกว่าการ กินน้ำในครั้งนี้เนี่ยมันทำให้เราแบบติดแล้วอ่ะทุกคนแล้วยิ่งเป็นน้ำในอุณหภูมิปกติอ่ะมันจะทำให้เรากินน้ำได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็จิบน้ำได้ตลอดทั้งวันนะคะแต่ถ้าเป็นน้ำเย็นอ่ะบีไม่อยากแนะนำให้กินน้ำเย็นนะทุกคนเพราะว่ามันเหมือนกับพอเป็นน้ำเย็นอ่ะมันจะกินได้ไม่เยอะอ่ะทุกคนนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่เห็นผลได้ชัดเจนมากๆเลยนะคะทุกคน เอาละค่ะถ้าใครอยากจะไปทำ challenge นี้นะคะก็สามารถที่จะ ไปทำตามกันได้นะคะทุกคนแล้วถ้าใครเห็นผลลัพธ์อะไรยังไงเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะทุกคนว่ามันดียังไงนู่นนี่นั่นนะสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะทุกคนผลลัพธ์เนี่ยมันดีมากจริงๆนะอยากให้ทุกคนดูแลตัวเองกินน้ำเยอะๆแล้วก็พักผ่อนเยอะๆด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าจะมารีวิวอะไรอีกจะมาทำ challenge อะไรอีกก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย